สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวรอคนดูสักแป๊บนึงนะครับ รอคนดูสักแป๊บนึงนะครับ จะได้พูดพร้อมกันทีเดียวเลยเนาะ นะครับ ก็โอเค พอเริ่มมีคนดูแล้วเนาะนะครับ ก็นะครับ คันนี้นะครับ Civic FB นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี สิบสอง นะครับ สิบสอง เขาออกปลายปีเดือนธันวาเลยนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นปี สิบสาม ก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่า เป็นรถออกปลายปีเลยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ช่วงปี สิบสาม นะครับ แล้วก็รถจดปี สิบสาม นะครับ คันนี้ นะครับผม ก็นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ภายในสีครีมนะครับผม เบาะหนังตัวรองท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็น Navigator นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรอบคันกันนะครับ ดูรอบคันกันนะครับ ก็เดี๋ยว พูดรายละเอียดไปด้วยนะครับ ว่าคันนี้ผมทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ คันนี้ก็ตั้งแต่เข้ามาก็เป็นรถเดิมๆนะครับ ที่ถ่ายรูปให้ดูกันสดๆนะครับ รถเข้ามาเดิมๆเลย แล้วก็มีการไลฟ์ เช็คช่วงล่างนะครับไลฟ์รถเข้าเช็คช่วงล่างแล้วก็เก็บงานอะไรพวกนี้ก็มีไลฟ์ให้ดูกันเรื่อยๆเนาะนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมก็แต่งจากทรงนะครับ แต่งจากทรงก็อยากได้เป็น สไตล์ clean ๆนะครับ สีดำอยากได้ clean ๆก็เลยจัดเป็นล้อ ที สามเจ็ดก้านตรงตัวนี้นะครับ ที สามเจ็ดก้านตรงตัวนี้ก็เข้ากันมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ นะครับ ที สามเจ็ด ตัวนี้ยางก็เป็นยางไซส์สองสองห้านะครับ สี่ห้าสิบเจ็ด จะเต็มซุ้มนะครับ เต็มซุ้มพอดีเลยนะครับ เต็มซุ้มพอดีเลยกำลังดีเลยครับ แล้วก็คันนี้ผมโหลดด้วยสปริงโหลด silver นะครับ โหลดด้วยสปริงโหลด silver ใจก็อยากจะใส่เป็น strut ให้นะครับ แต่ผมกลัวรถราคารถมันจะโดดไปมากนะครับ ก็เลยเลือกเป็นสปริงโหลดสปริงโหลด silver ก็พอ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็จบแล้ว เพราะว่ามันด้วยยางนะครับ ยางแก้มแก้มมันเต็มซุ้มมันก็เลยดูเต็มๆนะครับ ไม่ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ด้านหน้าผมก็จะมีเปลี่ยนกระจังหน้าไปให้นะครับ เป็นตัว Mirror Change นะครับ จะสวยกว่าตัวอ่าตัวก่อน Mirror Change เนาะนะครับ ส่วนมากก็จะเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ผมขัดไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตอนแรกมันจะออกเหลืองๆหน่อยทางซ้ายและขวานะครับ อันนี้ก็ขัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวไฟตัดหมอกนะครับ ทั้งสองข้างแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะแตกมานะครับ ก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้เนาะหล่อๆเลยนะครับ สีฉ่ำมาก สีฉ่ำมาก ตัวจริงฉ่ำมากเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูภายในกันนะครับ ดูด้านท้ายหน่อยละกัน หล่อดีนะ ดู ดู มาดูล้อครับ ดู อ่า ระหว่างแกประหว่าง อ่า ความสูงระหว่าง ขอบยางกับซุ้มนะครับ กำลังดีเลยเนาะนะครับ ไม่ ไม่สูงไม่เตี้ยไปนะครับ เดี๋ยวผมหมุน หมุนล้อตรงๆให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูทีเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหมุนล้อให้ดูกัน นี่ครับ ซุ้มล้อด้านหน้านะครับ ยางเต็มซุ้มพอดีนะครับ แค่นี้ผมว่ากำลังดีนะนะครับ เพราะว่าถ้าโหลดเตี้ยมากกว่านี้ไปก็จะขับยากนิดนึงนะครับ อันนี้สปริงโหลดของอ่า ทูเนอร์นะครับ ทูเนอร์นะครับ สปริงโหลดทูเนอร์หน้าหลังเตี้ยกำลังดี นะครับ ทรงสวยเลย แล้วก็ขับดีด้วยครับ สปริงโหลดนะครับ เพราะ เพราะว่าอ่า มันเป็นโช้คเดิมนะครับ เราก็ใส่เป็นสปริงเงานะครับ จะไม่แข็งกระด้างนะครับ อ่า ยังออก feel นุ่มๆเหมือนรถเดิมนะครับ ไม่แข็งมาก แฟนนั่งได้ครับ แฟนนั่งได้ ผู้ใหญ่ไม่บ่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายนอกโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดูภายในกัน ก็เริ่มตั้งแต่แผงประตูก่อนเลยนะครับ ก็หนังหนึ่งก็สะอาดนะครับ ไม่ขาดไม่อะไรนะครับ สวงสวิตสวยหมดเลยนะครับผม ดูเบาะกัน อันนี้ก็จะเป็น เบาะหนังสีครีมนะครับ จะเรียกอีกสีนึงก็คือสีเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจ นะครับผม เบาะฝั่งคนขับก็นะครับ เหมือนเดิม จะเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะก็ไม่มีขาดอะไรนะครับ เบาะสวยเลยนะครับผม มาอย่างนี้เลยก็ผมแค่ขัดทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ดูภายในนะครับ พวงมาลัยก็ไม่มีลอกเลยนะครับ ปุ่มเปิ่มสวยมากนะครับ สวยมากเลยไม่มีลอกเลยนะครับ ดูแผงองแผงเอแผงแอร์แผงวิทยุนะครับ สวยกิ๊กเลยนะครับ หัวเกียร์ไม่มีลอกเลยนะครับ คันเบรกมือก็ใสๆเลยนะครับ ดูเรือนไมล์กัน สภาพเป็นไงครับ สวยเนาะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณแสนแปดนะครับ ไมล์ประมาณแสนแปดเป็นผมจะบอกว่าเป็นเลขไมล์ปกติของรถปีนี้นะครับ เป็นเลขไมล์ปกติแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ไม่ได้เยอะเลย เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับ นะครับ ด้านท้ายสวยกิ๊กเลยนะครับ สวยกิ๊กเลย แล้วก็นี่เครื่องเดินนิ่งๆเลยครับ นี่แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะนะครับ ก็เดี๋ยวดูห้องเครื่องกับฝากระโปรงท้ายกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรายละเอียด อ่า รายละเอียดที่ผมเก็บงานให้นะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องไปแล้วนะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งมาก นะครับ โอเคก็มาเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนี่ก็เดิมๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลย นะครับผมดูห้องเครื่องกัน นะครับเอ่อไอ้ตรงนี้ผมมีอยู่ที่เต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ มันชอบแตกนะครับ พอโดนความร้อนสักหน่อยมันก็จะแตก อันนี้ผมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็นอกนั้นไม่มีอะไรละ ของเหลวจัดการหมดเรียบร้อยนะครับคันนี้ ดูสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ โอเค ก็ของเหลวจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ เอ่อ น้ำมันเบรก เปลี่ยนถ่ายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คพวก เอ่อ สายพงสายพานอะไรให้เรียบ อ่า ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยกเครื่อง ยก ยกรถดูช่วงล่างนะครับ ดูซึมดูรั่วอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ แห้งสนิท นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายการที่ผมเก็บงานให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมไล่รายการให้ดู เดี๋ยวดูด้านท้ายกันก่อน นะครับ เป็นไงครับสะอาดกิ๊กนะครับ น่าใช้ น่าใช้มากๆนะครับ สารเสริญอะไรคมกิ๊กนะครับ อุบัติเหตุหนักไม่มีแน่นอนนะครับ ดูอ่างยางอะไหล่กันนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวสีตัวจริงจะฉ่ำมากนะครับ สีในกล้องมันจะดูซีดๆหน่อย แต่ตัวจริงจะค่อนข้างฉ่ำ นะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูรายละเอียดการเก็บงานของผมนะครับ เดี๋ยวดูจากใบเสร็จแล้วก็รูปถ่ายกันเนาะนะครับ ว่าคันนี้ผมทำไปอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวขอดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็กุญแจครบสองดอกนะครับ กุญแจสองดอกครบเลย นะครับ ไป เดี๋ยวดูรายละเอียดกัน สวัสดีครับ หน้าคนขายไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยว ผมไล่รายละเอียดให้นะครับ ดูจากใบเสร็จกันนะนะครับ ที่ผมทำมามีอะไรบ้างแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ขอบคุณมากครับพี่โจ๊ก ก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งรับรถไปนะครับ เอ่อ ก็นะครับ ก็มีเรื่องฮาๆนิดนึงก็คือ เอ่อ นะครับ ก็ให้ลูกค้าไปรับรถที่ลานจอดนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าไลฟ์ อ่า ไม่ใช่ไลฟ์เซลฟี่ รับรถให้ด้วยนะครับ พอดีติดกินข้าวอยู่นะครับ ก็เลยฝากลูกค้าเซลฟี่ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณพี่โจ๊กมากๆครับ รถเป็นไงฝากบอกด้วยนะครับพี่ ฝากบอกลูกค้าท่านอื่นให้ผมหน่อยนะ นะครับ โอเคก็นะครับเดี๋ยวมาไล่กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยทุกคันนะครับก็ผมจะมีโปรแกรมล้างแอร์ให้นะครับล้างแอร์ล้างตู้แอร์นะครับ vacuum เติมน้ำยาแอร์แล้วก็เปลี่ยน กรองแอร์นะครับอันนี้จัดการให้ทุกคันนะครับ นะครับผม แล้วก็นะครับมาไล่รายละเอียด การเก็บงานกันนะครับ ก็เบื้องต้นเลยก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับอ่านี้ต้องเปลี่ยนถ่ายให้อยู่แล้วทุกทุกคันนะครับกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเป็นกรองแท้ Honda เนาะนะครับไส้กรองอากาศนะครับน้ำมันเกียร์นะครับลูกหมากกันโคลงหน้า เอฟ บี ลูกหมากกันโคลงแล้วพวกนี้ชอบเสียนะนะครับใครที่ได้ยินเสียงดังๆเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นตัวนี้นะครับ พวกลูกหมากกันโคลงนะครับ ถูกใจมากครับเก็บรายละเอียดให้อย่างดีเลยใช่แล้ว <laughs> ก็นะครับทุกคันก็อย่างที่ผมบอกเอาไปพร้อมใช้จริงๆนะครับไม่อยากให้ลูกค้าได้รถแบบเอาไปเราต้องซ่อมต้อง อ่ามาเก็บงานกันทีหลังนะครับ โอเคก็ไล่ไล่กันต่อเลยเนาะ นะครับลูกหมากโครงหน้านะครับลูกหมากโครงหลังอันนี้เปลี่ยนให้แทบทุกคันเลยครับเพราะว่า เอฟ บี เนี่ยพอมีอายุเลขมาอยู่เลทเนี่ยพวกลูกหมากโครงจะชอบไปก่อนนะครับจะได้ยินเสียงประมาณกุ๊ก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 อะไรประมาณนี้ครับเสียงไก่นะครับเสียงไก่ภาษาช่าง ขอบคุณมากครับพี่โจ๊ก <laughs> ซื้อซื้อรถแบบไม่ดูรถเลยครับพี่โจ๊กก็ ขับไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับก็เห็นรถแค่ตอนไปส่งนะครับแล้วก็ ถูกถูกใจนะครับถูกใจกันนะครับ โอเคแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะครับเจียจานหน้าหลังนะครับทั้งสี่ล้อคันนี้ก็เบื้องต้นที่ผมได้มาที่ลองขับเนี่ยผ้าเบรกหน้าไอ้ผ้าผมคิดว่าผ้าเบรกมันใกล้หมดแล้วเพราะว่าเบรกไม่ค่อยดีนะครับแต่พอได้เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังใหม่เนี่ยเบรกดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เจียจานพร้อมเลยทีเดียวนะครับฝาหม้อน้ำนะครับก็ ทุกคันเนี่ยที่ได้ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยช่างจะได้เปิดฝาหม้อน้ำแล้วก็จะเห็นตัวนี้นะครับว่าเสียไม่เสีย นะครับทีนี้มันก็เหมือนเหมือนเป็นการไล่เช็คเขาเรียกไงไล่เช็คระบบน้ำครับ พอถ้าฝาฝาหม้อน้ำมันเสียเนี่ยมันอาจจะทำให้เครื่องฮีทได้นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับผม แล้วก็นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าแรงนะครับเปลี่ยนถ่ายอะไรพวกนี้ครับค่าแรงที่ทำก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เบ็ดเสร็จคันนี้ก็เก็บงานเครื่องกับช่วงล่างไปประมาณอ่า หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเจอกันครับผม โอเครายละเอียดช่วงล่างก็ประมาณนี้เนาะนะครับช่วงล่างและเครื่องนะครับ อ่าโอเคก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้นะครับยางเบ้าโช้คหน้าแล้วก็อ่า ยางกันฝุ่นนะครับโช้คหน้านะครับคู่หนึ่งอันนี้มันนี้มันเริ่มฉีกก็ผมก็เปลี่ยนให้นะครับอันนี้ก็เป็นของแท้ Honda เลยนะนะครับบางอย่างบางอย่างอของ Honda เนี่ยของแท้ไม่แพงนะครับอย่าง เบ้าโช้คนะครับเบ้าโช้คเนี่ยมันตัวละแค่หกร้อยกว่าบาทเองผมแนะนำเปลี่ยนแท้ไปเถอะเพราะว่าของก๊อปเนี่ย เอ่อของก๊อปเนี่ยมันใช้ใช้แค่แป๊บเดียวก็พังครับแล้วก็ราคาไม่ต่างกันเลยนะครับเปลี่ยนแท้ไปเลยดีกว่าจบยาวๆนะครับผมเปลี่ยนคู่นึงก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับแค่นี้เองนะครับ เสียง เสียงของเบ้าโช้คนะครับก็คือเวลาหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีเสียงก๊กแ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 ก๊กอะไรประมาณนี้ครับเวลาหมุนพวงมาลัยก็จะจะต้องมาไล่เปลี่ยนที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเวลาหมุนพวงมาลัยเราก็ค่อยไปดูอย่างอื่นเอานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คันนี้ก็เก็บไปหมื่นกว่าบาทนะครับช่วงล่างเครื่องนะครับแล้วก็มีงานแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรูปกันว่า ผมทำอะไรไปบ้างนะครับก็ผมถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะพอดีมันไม่ได้ต่อ Wi-Fi ไว้ โอเค นะครับก็ เอาไล่ไล่ไปทีละรูปเนาะอันนี้ก็ขัดสีนะครับขัดสีเก็บริ้วรอยนะครับผม ขัดสีเก็บริ้วรอยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายถอดตู้แอร์ออกมาล้างนะครับ ถอดตู้แอร์ออกมาล้างอันนี้ก็คอยนะครับก็ถอดออกมาล้างเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของตู้แอร์นะครับ ก็จากการทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็แว็กน้ำยาแอร์นะครับเอาไปแว็กน้ำยาแอร์ อันนี้ก็เป็นรูปเปลี่ยนกระจังหน้านะครับกระจังหน้าของตัวมาเลเซียอันนี้ก็ของแท้ Honda นะครับจริงๆกระจังตัวนี้ไม่แพงเลยนะ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทก็สามารถเปลี่ยนใส่กันได้นะครับ อันนี้ก็รูปตอนถอดนะครับผมก็อันนี้ก็เจ้าของสำนัก เอ็น พี Racing นะครับ อยู่แถวปทุมธานีเนาะนะครับอะไหล่ เอฟ บี เยอะมากนะครับถ้าใครใช้ เอฟ บี อยู่แนะนำเลยนะครับบริการดีมากนะครับบริการดีมาก นะครับอันนี้ก็ถอดออกมานะครับผม อันนี้ก็ วานให้เขาเปลี่ยนตัว นี้ให้นะครับไฟตัดหมอก นะครับก็เบิกเบิกใหม่ให้เลยนะครับแต่จริงๆไฟตัดหมอกผมไม่ได้เบิกแท้นะเพราะว่าแท้แพงมากครับคู่หนึ่งมีเกือบหมื่นนะนะครับอันนี้ก็เลยเบิกเป็นของเทียบให้นะครับของเก่ามันมันจะมีรอยแตกนะครับแล้วก็น้ำมันเริ่มเข้าแล้วนะครับก็เปลี่ยนให้ อันนี้ก็ล้อใหม่ยางใหม่นะครับสปริงโหลดนะครับผม tuner tuner ตัวนี้นะครับถ้าใครใช้ บี อยู่ก็อยากจะโหลดนะครับแต่ถ้าโหลดไม่เยอะก็แนะนำเป็นสปริงโหลดตัวนี้นะครับใช้ดีแล้วก็ทรงกำลังสวยนะครับแต่แนะนำต้องเลือกยางเป็นสองสองห้านะถ้ายางสองหนึ่งห้าเนี่ยมันจะดูห่างทรงเกินไปครับจะไม่ค่อยสวยนะครับผม แล้วก็ล้อแนะนำเป็นล้อแปดครึ่งนะครับอย่างต่ำนะครับล้อแปดครึ่ง นะครับก็ทรงออกมาประมาณนี้เนาะนะครับหล่อๆเลย ออฟเซ็ตสามสิบห้านะครับถ้าใครอยากเปลี่ยนล้อแม็กก็เนี่ยครับสามสิบห้า แปดครึ่งนะครับกำลังสวยขอบสิบเจ็ด อันนี้ก็ใบเสร็จนะครับที่เอาไปเก็บงานมานะครับผม อันนี้ก็รูปที่ถ่ายน้ำมันเบรกออกนะครับ อันนี้ก็น้ำยาคูลแลนต์นะครับหม้อน้ำก็ถ่ายออกใหม่หมดเลยนะครับถึงมันถึงมันจะดูสะอาดอยู่แต่ผมก็ถ่ายให้ทุกคันนะครับเพราะว่ามันไม่แพงตรงนี้จัดการให้ได้นะครับ ก็จะได้เอาไปใช้ยาวๆไม่ต้องมากังวลกันนะครับ อันนี้ก็น้ำมันเบรกเนาะนะครับ ถ่ายน้ำมันเบรกแล้วก็ไล่ใหม่นะครับ อันนี้ก็น้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ผมเลือกเป็นของแท้ Honda เลยนะนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องก็เป็นของ Total เลยนะครับตัวนี้ก็ราคาไม่ได้ถูกนะนะครับน้ำมันเครื่อง อันนี้ก็จานเบรกนะครับเจียร์ทั้งหน้าและหลัง นะครับ อันนี้ก็เป็นยางหุ้มโช้คยางหุ้มโช้คนะครับก็ยางตัวนี้ไม่แพงนะครับเบิกเป็นของแท้ Honda ใส่ได้เลยนะครับตัวละประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ผ้าเบรกเป็นของล็อกบูนะครับผมจะใช้ของล็อกบูนะราคาไม่สูงมากแล้วก็เบรกดีมากครับเบรกดีมากอันนี้ก็จะเป็นลูกหมากกันโคลงหน้าเอ้ยตัวนี้ลูกหมากกันโคลงหลังนะครับ เอาโอเคอันนี้ก็จะเป็นเบ้าโช้คนะครับที่ผมบอกเปลี่ยนแท้ดีกว่านะครับไม่แพงเลยหกร้อยกว่าบาทข้างละนะครับ อันนี้ก็ผ้าเบรกนะครับผม อันนี้นะครับก็เนี่ยครับที่ผมบอกว่ามันชอบเสียนะครับก็จะเป็นตัวนี้แหละอ่า อ่าอันนี้ก็จะเรียกลูกหมากกันโคลงหน้านะครับของ เอฟ บี มันจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเนี่ยมันจะ มันจะแตกมันจะอะไรพวกนี้ครับเป็น ผมจะบอกว่าไงอ่ะมันเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติของช่วงล่างนะครับไอ้พวกลูกหมากอะไรพวกนี้มันจะชอบเสียก่อนเขานะครับ ก็ผมได้มาทุกคันก็เปลี่ยนให้ทุกคันนะครับคันไหนมีเสียงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลูกหมากปลายแหลกนะครับ ก็สองตัวนี้แหละจะชอบเสียก่อนเขานะครับลูกหมากกันโคลงลูกหมากปลายแหลกทั้งหน้าและหลัง นะครับอันนี้ก็ลูกหมากกันโคลงหลังนะครับอันนี้ก็เป็นบูทบูทกันโคลงหลังนะครับ บูทกันโคลงหลังนะครับก็ประมาณนี้ครับช่วงล่างไม่มีอะไรมากนะครับหลักๆอันนี้ก็ไส้กรองอากาศนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับผมหมดแล้วก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับก็นะครับอย่างที่ผมบอกรถทุกคันผมพยายามเก็บงานให้แบบพร้อมใช้ที่สุดนะครับลูกค้าเอาไปไม่ต้องไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมแล้วเติมมันจ่ายค่างวดอย่างเดียวพอนะครับ แล้วก็ผมมีรับประกันหลังการขายให้อยู่แล้วนะครับ รับประกันหลังการขายให้อยู่แล้ว ก็ถ้าไงผมก็ขอฝากอ่า เอฟ บี คันนี้ไว้ด้วยนะครับก็ตั้งใจทำทุกคัน นะครับอยากให้ลูกค้าได้รถดีๆไปไปใช้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับเหมือนมันกระตุกกระตุกหน่อย โอเคนะครับ เหมือนโทรศัพท์มันเริ่มร้อนกระตุกหน่อยนะครับ ก็นะครับ ถ้าไงก็ผมก็ขอฝาก เอฟ บี คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็รถสวยมาก รถทุกคันอยากให้มาลองขับนะครับ รถที่เต็นท์อยากให้มาลองขับ เพราะว่า รถแต่ละคันเนี่ย ถ้ามันมันจะขับไม่เหมือนกันนะครับ มันจะขับไม่เหมือนกัน รถทุกคันที่เต็นท์เนี่ย ผมเก็บงานแล้วก็แบบอยากให้ลูกค้ามาเห็นตัวจริงแล้วได้มาลองขับนะครับ นะครับ อยากให้ลองมาลองขับทุกคันเลย ถ้าชอบคันไหนมาลองขับก่อนได้เลยนะครับ แล้วเรื่องไฟแนนซ์เรื่องรายละเอียดค่อยว่ากันทีหลังได้ครับ โอเค ถ้าไงก็ผมขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ไปเอา เอฟ บี สีฟ้านะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ อ่า รับรถคืนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาไลฟ์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค